เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นหายนะกับการแถลงข่าวของท่านนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง เรื่องคลิปที่คุยกับท่านสมเด็จฮุนเซนหลุด
ก็เป็นก็เป็นคลิปจริงนะคะที่คุยกันเมื่อเอ่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
เรามาวิเคราะห์กันในแง่ของการสื่อสารฝ่าวิกฤตหรือ crisismanagement เริ่มจากการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าตั้งโต๊ะแปลว่าควรจะมีโต๊ะหรือว่าโพเดียม โพเดียมมีประโยชน์ยังไง อันแรกโพเดียมทำให้ลักษณะของการสื่อสารเป็นทางการ เพราะนี่เป็นเรื่องเสียหายระดับประเทศแล้วค่ะ ข้อที่สองค่ะ โพเดียมมีไว้บัง ภาษากายที่ไม่อยากจะเปิดเผย ไม่พร้อมจะเปิดเผย เช่น การที่ใช้มือไม้ต่ำกว่าเอว ซึ่งแสดงถึงความไม่มั่นใจความประหม่า
เนี่ยแต่เวลาที่คนเรามาทะเลาะกันมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้ว มันก็ต้องพูดถึงกันแบบนี้แหละเลยไหมถ้าภาคสองก็เปิดเขาพูดเท่ๆไปเถอะก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ยคือ
การยืนหรือรูปร่างหรือการแต่งกายก็ตามที่อาจจะขโมยซีนไปจากเรื่องจำเป็นที่กำลังจะสื่อสารอยู่ค่ะ และที่สำคัญโพเดียมมีไว้สำหรับวางสคริปต์ค่ะ ควรจะมีสคริปต์ค่ะในเหตุการณ์นี้ เพราะเรากำลังสื่อสารฝ่าวิกฤต อันนี้เป็นวิกฤตร้ายแรงมาก ซึ่งสามารถทำให้เกิดการปฏิวัติได้ ทำให้ท่านถูกลงมติไม่ไว้วางใจได้ ซึ่งอ่อนไหวต่อตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีมากๆเลย สิ่งที่ควรทำคือคุณควรจะมีสคริปต์เพื่อจะบอกว่าจะพูดเรื่องแค่นี้ อะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด ควรจะใช้ภาษาอย่างไร พอไม่มีสคริปต์แล้วเป็นไงคะ พูดไปเรื่อย พอพูดไปเรื่อยก็วิกฤต หนักเข้าไปอีก ไปจนถึงขั้นหายนะ ข้อต่อมาในการแถลงข่าวนี้ควรจะมีท่านนายกอุ๊งอิ๊งอยู่คนเดียว การที่มีผู้ใหญ่สองคนยืนอยู่ข้างหลัง และอีกคนหนึ่งก็ยืนยิ้มไปด้วยพยักหน้าไปด้วย มันไม่ควรค่ะ เพราะสถานการณ์กำลังวิกฤต มายิ้มอันนี้มันไม่ใช่เลยค่ะ การที่นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง ซึ่งเป็นผู้นำรุ่นใหม่อายุอย่างน้อย และมีผู้ใหญ่สองคนมายืนประกบ คิดว่าจะเพิ่มความน่าเชื่อถือหรอคะ ไม่เลยค่ะ กลายเป็นว่า อ๋อ ต้องมีผู้อภิบาลดูแล ไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถทำหน้าที่ได้ จะยิ่งทำให้เห็นเลยค่ะว่าท่านนายกอุ๊งอิ๊งเป็นเด็กอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดเวลา อันนี้ไม่ควรทำเลยนะคะ เรามาวิเคราะห์เรื่องการพูดกันค่ะ
ก็เป็นก็เป็นคลิปจริงนะคะที่คุยกันเมื่อเอ่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ววันอาทิตย์นะคะ
สิ่งแรกในการแถลงข่าวเมื่อรู้ว่าตัวเองได้ทำผิดพลาดไปแล้ว คือ ใครตอบได้บ้างคะ ถูกต้องค่ะ คือการขอโทษ คุณคงเห็นผู้นำในเอเชียหลายประเทศนะคะ เขาแถลงข่าวเนี่ยเขาก้มหัวโค้ง ขอโทษ เมื่อเราเป็นคนไทยเราไหว้สิคะ นี่แค่เริ่มต้นก็พลาดแล้วค่ะ พลาดยังไงคะ ขึ้นต้นมาปุ๊บ คุณไม่อารัมภบทอะไร คุณไม่สวัสดี คุณไม่ small talk เลย ซึ่งมันจะช่วยวอร์มบรรยากาศให้มัน เบาลงเย็นลง แต่คุณเข้าเรื่องเลย แล้วพอเมื่อคุณเข้าเรื่องคุณกล่าวโทษ
แล้วก็เอ่อดิฉันเนี่ยได้ทราบข้อมูลมา ก็คือจากคนที่แปลนั่นแหละ คนที่เป็นล่ามนั่นแหละค่ะ ว่าทางทางกัมพูชาทางท่านฮุนเซนเองเนี่ย โกรธแม่ทัพภาคสอง
กล่าวโทษล่าม กล่าวโทษท่านแม่ทัพภาคที่สองพอเริ่มต้นปุ๊บก็หายนะแล้วค่ะ เพราะว่ากล่าวโทษคนอื่นไปหมดเลย และยิ่งทำให้เราดูไม่ดีด้วย เพราะกลายเป็นว่า อ้าว คุณเป็นคนไทย คุณไปกล่าวโทษท่านแม่ทัพเลยนะ ของไทย อันนี้ไม่รู้จะพลาดแล้วพลาดอีกยังไงเลยค่ะ แค่เริ่มต้นประโยคแรกก็พังแล้ว ข้อต่อมาท่านนายกอุ๊งอิ๊งบอกว่านี่เป็นการคุยกันหลังบ้านส่วนตัว private conversation ส่วนตัว
เทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านนะที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะ
ซึ่งอยากจะบอกเลยนะคะว่าเป็นนายกเนี่ยดังกว่าเป็นดารานักแสดงอีกนะคะ ต้องโปร่งใสทุกอย่างเลย ดารานักแสดงนักร้องอ่ะเขายังไม่ต้องยื่นทรัพย์สินเลยนะคะว่ามีเท่าไหร่ นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องยื่นทรัพย์สินทุกอย่างต้องโปร่งใสหมดเลย เพราะฉะนั้นมันไม่มีเรื่องส่วนตัวค่ะ ทุกอย่างจะต้องโปร่งใส private conversation ไม่ใช่ secret conversation มันไม่มีความลับแล้วมันไม่ใช่ความลับค่ะ ดังนั้นจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นการคุยกันหลังบ้าน ได้ผู้นำหลาย ๆ ประเทศคุยกันหลังบ้านมีเยอะแยะไปเพื่อทำให้เรื่องง่ายขึ้น แต่ลักษณะการคุยหลังบ้านจะต้องเป็นเราสวมหมวกเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะท่านฮุนเซนเขาก็สวมหมวกเป็นผู้นำของเขมร เพราะอะไร เพราะเขายืนยันในสิทธิทุกอย่างที่เขาอยากจะได้เพื่อประเทศของเขา แต่ของเราเนี่ย
คุยกันส่วนตัวเนี่ย แน่นอนว่าก็เรียก uncle เรียกหลานก็เหมือนเหมือนคนในคอรมอนี่แหละค่ะ
เราดันไปสวมหมวกลุงกับหลานไง เราก็ไปอ้อนเขา เราก็ไปบอกว่าเราผิดเอง อันนี้เราไม่ได้ยืนยันเพื่อประเทศของเรา ต่อให้เป็นการสนทนาหลังบ้านก็ตาม ลักษณะเทคนิคในการเจรจาต่อรองที่ท่านนายกอุ๊งอิ๊งบอกอะค่ะ จะต้องมีชั้นเชิง จะต้องทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ด้อยไปกว่าเขา และจะต้องคุยในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี ข้อต่อมาค่ะ ในเมื่อท่านนายกไม่มีเทคนิคในการเจรจาต่อรอง ท่านนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง จึงไม่มีเทคนิคในการแถลงข่าวค่ะ ในการแถลงข่าวเขาไม่ลง detail กันแล้วค่ะ เขาไม่ลงรายละเอียดว่าตัวเองพูดอะไรบ้าง และในการพูดเนี่ยจะต้องทำให้มันเป็นทางการ และจะต้องจบให้สั้น จบให้สวย พูดแต่เนื้อเนื้อที่เป็น fact อันนี้ท่านเล่นยกมาเป็นบทสนทนาเลยค่ะ ว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แล้วเขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าโอ้เนี่ยไม่ยอมได้ยังไงเนี่ยไทยก็คือแบบยอมแล้วนะไม่ได้แบบต่อสู้ไม่ได้ฮึดฮัดอะไรขึ้นมาซะหน่อย
แล้วแถมไปบอกว่าทางไทยอ่ะไม่ได้รบเลยนะ ทางไทยยอมแล้ว ไม่ทำอะไรเลย อันนี้ยิ่งพูดยิ่งพลาด ยิ่งพูดยิ่งหายนะค่ะ เพราะไม่ควรพูด ยิ่งพูดยิ่งชี้ว่าคุณไม่ควรพูด เพราะฉะนั้นในการแถลงข่าวค่ะ อย่ายกประโยคที่เขาได้ยินแล้ว แต่ถ้าบอกว่าก็อยากจะอธิบายว่าพูดอันนี้แปลว่าอะไร ให้พูดไปเลยค่ะว่าเจตนาของดิฉันในการ สนทนากับท่านฮุนเซน โดยการโทรศัพท์ส่วนตัวนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วไม่ต้องไปฟื้นฝอยค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคพลิกวิกฤตให้ดีขึ้น แต่ที่ท่านนายกพูดคือทำให้มันแย่ลงค่ะ และในการเป็นนายกรัฐมนตรีต้องเลิกเสียดสีได้แล้วค่ะ
ความต้องการของท่านจริงๆแล้วนะคะก็เป็นการ ต้องการ ความคะแนนนิยมในประเทศนะคะของท่านเองนะคะ โดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไร
เลิกเสียดสียังไง เช่นท่านนายกอุ๊งอิ๊งบอกว่าท่านฮุนเซนก็ได้ประชานิยมไป ก็ได้สมใจและโดยไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ ก็ใช่ไง เขาสนใจแต่ประเทศเขาไง ซึ่งเราก็ควรจะทำแบบนั้นด้วยส่วนหนึ่ง และไม่ควรจะไปกระแนะกระแหนและบอกว่าดิฉันไม่ได้ปล่อยคลิปอีกคนนึงปล่อยคลิป
คุยกันนะคะในส่วนตัวนะคะแต่มีการอัดคลิปแล้วปล่อยออกมาแบบนี้ แน่นอนละว่าดิฉันไม่ได้ปล่อยนะคะก็ก็ก็ตามนั้นค่ะก็
อันนี้ค่ะ เขาเรียกว่าพลาดเสียท่าเสียรู้ การยิ่งไปพูดแบบนั้น ยิ่งไปบอกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนหัดอ่อนเชิงยังไง แล้วกลายเป็นการไปกล่าวโทษ และถ้าท่านฮุนเซนเขามาได้ยินแถลงข่าวแบบนี้ ก็ไม่ยิ่งพังหรอกคะที่คุณเจรจามา มันก็ยิ่งแย่ไปหมดเลยค่ะ เพราะคุณกำลังกล่าวโทษเขา คุณกำลังกระแนะกระแหนเขา ซึ่งมันไม่ได้พังแค่เฉพาะในบ้านแล้ว มันพังนอกบ้านด้วย
อดีตนายกที่เป็นมาตั้งแต่ อายุสามสิบสองใช่ไหมคะคุณเซนเป็นพ่อของนายกเนี่ยคือ conversation แบบนี้การออกมาก็ก็นั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
สุดท้ายค่ะ การแถลงข่าวไม่ใช่การออกมาแก้ตัว ดังนั้นในการแถลงข่าวคุณจะต้องหนึ่งยอมรับความผิด สอง บอกว่าคุณผิดพลาดอะไรไปบ้าง และสามคุณจะแก้ไขยังไงบ้าง ไม่ใช่อยู่ดีก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเดินออกไป อันนี้ไม่ถูกต้องเลยนะคะ